ตอนนี้อะไรนะที่ตลาดอะไรวะ
ตลาด อะไรตำบลอะไรคลองใหญ่
ตลาดตำบลคลองใหญ่ เมื่อกี้ ไปถ่ายตรงด่าน
นั่นแหละถ่ายตรงด่านไง
<laughs> ทหารบอกว่าให้ลบ
เขาไม่
แล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็ เฮ้ยเป้
โอ้เป้สวยด้วย
ถามดิเท่าไหร่
โอ้นี่สวยด้วย
ถามดิเท่าไหร่
ป้านี่เป้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อันใหญ่500อันนี้400
400
400ได้ไม่ต้องมี20นะ
ต่อนะ อันนู้น300ใบเล็ก
โอ้เสียดาย
ใบเล็กอยู่นี้ค่ะ
ซื้อมาแล้ว
ทนไหม
เกิน
ใหญ่ใหญ่นะลูก400เนี่ยใหญ่
เดินดู
เสียดายซื้อมาแล้ว
ต้องส่องทางไกล โอ้ยมี โทรศัพท์มือถือ
นี่ฝั่งไทยพี่
เหรอ
ฝั่งทางนี้อยู่
เฮ้ยนาฬิกาเฮ้ย นาฬิกา อะไรอ่ะปู
300จ้ะ
อะไรนะ
กิโล300
กิโล300ปู แต่ไม่
โอ้พอดีถึงปทุมมาตายพอดี
ถึง
ไม่ตายหรอกจ้าใส่กล่อง2-3 วันก็ยังไม่ตายจ้ะ
เราไม่มีที่แช่น้ำแข็งหรอ
ไม่มี
อันนี้ไม่ต้องใส่ไม่ใช่ปูม้าจ้ะ
ปูอะไรอ่ะ
ปูม้า
ไม่ใช่ปูม้า
แม่ค้าน่ารักเลย ปูอะไรอ่ะ
ไม่ปูไข่
ปูไข่ อยากจะซื้ออ่ะ แต่จะรอดถึงเราแล้วนะ
รอจ้าใส่กล่อง2-3 วันก็ยังไม่
โอ้ย เอ้ยของเรามีกระติกข้างล่างมันมีแช่ น้ำแข็งอยู่วะ
ไม่รู้แต่ก็น้ำแข็งไม่มีแน่มีกระติกอะพี่
เดี๋ยวดูวิธี
ใช่ดูไฟชอบไฟฉายไหมจ๊ะ
เฮ้ยโรเล็กเว้ย เนี่ยสวยอ่ะ
เอาไหมดูก่อนได้พี่ชาย
อืม
เอามาดูก่อนสิ เรือนทองอ่ะ
ห้องไหนคะ
เรือนทองเนี่ยเท่าไหร่
ไหน
นี่แหละนั่นแหละ
อันนี้1,200จ้า
ผมไม่กล้า
1,200เหลืออยู่200
ของโรเล็กก็มีโอเมก้าโรเล็ก
ไม่เอา <laughs> ชม
ถ้าถูกใจลดราคาได้พี่ชาย
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เป็นเซรามิกพี่1,700จ้า
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อืม
ชาแนลค่ะ
Chanel อืม 7นี่ปูเว้ย พูดถึงอะผูกปากแล้วแช่น้ำแข็งในรางน้ำแข็งอะทีนี้น้ำแข็งมันมีเปล่าวะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีใช่ปะ
รู้ว่ามีกระติกอ่ะแต่แข็งอ่ะไม่มี
ศาลเจ้าแม่หาดเล็ก ดูแหวนใส่ดีกว่าเฮ้ย
แปดสุขภาพไหมพี่วงละ100
ตี
บาทจ้า แกปวด
วงละ 100เองเหรอ
จ้าแกปวดเมื่อยปวดไหล่ใส่นี้หายปวดนะจ๊ะ
จริงเหรอ
จริงครับพี่มันมีแม่เหล็กข้างในค่ะ อันนี้ของเขาโฆษณายูทูบพี่ตัวแล้วนะของเขา อันนี้อย่างดีๆมาเลยจ้ะ
อืม มันไม่ลอกเหรอ
ไม่ค่ะ มีพวกสอยแม่เหล็กก็มี
อืม
เนี่ยพี่เนี่ยซอยข้อมือสุขภาพแกปวดเมื่อยปวดไหล่ใส่นี้ให้ปวดนะเบอร์หนึ่งเลยนะคะ
นี่เหรอ
มันมีของอิตาลีมีแม่เหล็กข้างใน อันนี้ของเบอร์หนึ่งค่ะพี่เหมือนเขาโฆษณายูทีวีอะพี่
อืม เอาอยากได้แหวนอย่างเดียว แหวนวงร้อยเหรอ
อย่างนี้100อย่างนี้180มีตามราคาจ้ะ
180 เหรอ
มัน
ลดได้ใช่ไหม
มีอย่างเพชรก็มีอย่างไม่มีเพชรค่ะ
อ๋อ
เป็นทองอะไรต่อ
อันนี้ทองอิตาลีค่ะพี่สุขภาพแกปวดเมื่อยปวดไหล่ใส่นี้ให้ปวด
มัน ไม่รู้อ่ะเขาบอกไม่ลอกหรอกไม่ลอก
แต่แบบไม่ทองอิตาลีทองสองกษัตริย์
มันเป็นเหมือนมีแม่เหล็กมันดูดอะไรเงี้ย
อันนี้ราคา450 บาทจ้ะแต่เบอร์สองราคา250มันคนละแลพี่แลไม่เหมือนกันเนี่ยแลไม่เหมือนกัน
อืม แร่ไม่เหมือนกัน
อันนี้เบอร์หนึ่งอันนี้เบอร์สอง
ลองไหมลอง
อันเนี้ยมันมีเส้นเล็กๆด้วยนะพี่
180
โอ้แหวนมั่นเลย
อืมอือหือวับเลยวะ มึงลองเลือกให้กูดิ
หลวม
พี่มีเบอร์มีแบบไม่มีเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะคะ
อืมเหรอ
เดี๋ยวนะให้ดู
นี่เบอร์11
ลองดูเบอร์กลางเอาเลยเบอร์10ก่อน เนี่ย
อืม
เบอร์10ก็มีเบอร์ 6ก็ถึงเบอร์11
เบอร์10 เอาถอดออกถอดไม่ หัวไม่สวย
โอ้
อืม
หลวงพ่อแข้งเลย
เอาอันนี้เอาแบบเนี้ย
เนี่ยซื้อไปมั่นเลย
เออกำลังสวย
เนี่ย
อืม
พี่เอายังเนื้อทองเขมรก็มีนะพี่ทองใช้แล้วก็มีนะอันนี้ของจริงเลยอยู่ข้างในอ่ะ
เหรอ เท่าไหร่
มีตามราคาพี่
ถามราคาเท่าไหร่
อันนี้เป็นของจริงเลยแต่นี่เป็นสุขภาพอย่างเดียว
แต่ไม่อันนี้มันลอกป่ะ
อันนี้ไม่ลอกค่ะแต่มันให้เราสุขภาพดีแก
อ๋อสุขภาพเอาแบบนี้แหละ
ให้ชมดูอันนี้ก่อนอันนี้แบบว่าของเนื้อทองเขมรอะ
เอาชมดูก่อนเลย ลาของ
อะไรของเขมรนี่ค่ะพี่
อืม
มีของมือสองก็มี
โอ้มันก็สวยงาน handmade ก็สวยนะ เท่าไหร่
ตามราคาจ้ะ
สามราคาอันนี้เท่าไหร่เงี้ย
ตรงนี้ค่ะตรงนี้หนูรับมา 80,000 ก็800
อันนี้ของเขมร
บาทตังไทยจ้ะพี่
80,800 บาท
80,000 กัมพูชา
80,000 กัมพูชา 800 บาท
จ้ามีทองมือสองก็มีอะพี่ทองใช้แล้วอะค่ะ
ทองใช้แล้ว
แสนกัมพูชา
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ประมาณ100,000กับ1,000 บาทจ้ะพี่100,000กัมพูชาเนี่ยของมือสองอะพี่ของเขาเลนเสีย
ไม่ อันนี้150ได้ไหม
อันนี้180จ้ะเนี่ย
150แล้วกัน เอาเออมันต้องอย่างนี้
ไปพิเศษให้ประเดิม เนี่ยของเขาเลนเสียพี่ของก็ใช้แล้วฝั่งนู้นนะคะ
สวย
อันนี้วงเท่าไหร่อ่ะแบบเนี้ย
อันนี้อะจ๊ะ อันนี้หนูรับมา90,000 90,000ก็กลับ900 บาทตังไทย
100 บาท
900 บาทจ้ะอันนี้ทองเขาเลนเสียข้างในอะพี่ของเขาหลุดจำนำ
แล้วเงี้ยเท่าไหร่
90,000กัมพูชา
ชุดนี้170,000ก็1,700 บาทตังไทย
1,700 บาท
จ้ะทองอยู่ฝั่งนู้นนะพี่เป็นทองจริงนะเนี่ยเนื้อทอง100% หนูรับประกันให้คนพี่เลย
สวย ซื้อให้เมียดีกว่านะ
อันนี้พี่ใช้เลย10 ปีก็ไม่ไปไหนเราเป็นทองนี่หนังอย่างดีอะ
มันกลัวว่าใส่แป๊บเดียวลอกเลยอ่ะ
โอ้ยพี่ตะลอกเป็นแบบนี้ค่ะพี่ เนี่ยแบบไม่ลอกจริงๆ เนี่ยสนร้อยยังลอกเนี่ย
เฮ้ย
อันนี้
ไอ ถือ
190,000
กล้อง
เป็นของจริงพี่ทองฝั่งนู้นนะ
ถือกล้อง ตอนนี้ก็ซื้อแหวนละ
ทอง 100% นะทองทะเลนเสียข้างใน
มืด
ไม่เป็นไร150เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน
เนี่ยพี่ชายเนี่ยน้องให้ดูอันเนี้ยหลวงพ่อเงิน อันนั้นหลวงพ่อทวด อันนี้ของ
สร้อยอย่างเดียวเท่าไหร่อ่ะ
ซอยอย่างเดียวมีตามราคาพี่มันมีเส้นเล็กเส้นใหญ่พี่เอาเส้นไหนอ่ะเส้นนี้เปล่า
อืม อ่า อ่า ฉะนั้นเท่าไหร่อ่ะ
เส้นนี้หนูให้พี่800ไป
800
จ้า
ฮะสวยไหม
เนี่ย
ถอดได้ด้วย
ถอดได้อันนี้ของชุดของมันเวลาต้องใส่ที
พี่สีสวยไหม สีว่าสวยไหม
สวย
สวยสวยดี
สวยสวยพลอย
เนี่ยมีสองลายพี่
มานี่ก่อน
เนื้อทอง 100%
เอาพลอยด้วยไม่ได้เหรอ
ต่อ1,700นะพี่จับพลอยจ้ะ
1,700
อันนี้ของอิตาลีเหมือน เส้นเล็กๆ
ไม่เอา แค่นั้นแหละทอน 10 บาทด้วยทอน10
จ้า
บาทด้วย
อ๋อของบาทแล้ว
มาพี่ เดี๋ยว
ไปนะ
เอาก้าบุหรี่ขายบุหรี่
เฮ้ยดูน้ำแข็งบนรถนี้มีป่ะ จะซื้อปูกลับบ้านเนี่ย
พี่ชายอยากได้สร้อยข้อมือเมื่อกี้สร้อยทองเมื่อกี้อยากได้ให้หนูเท่าไหร่คะ ซื้อฝากแฟนฝันปีใหม่ให้ เนี่ย พี่อยากได้ให้หนูเท่าไหร่ อันนี้ยังดีเลยนะคนพี่แต่คนพี่อยากได้เส้นละร้อยก็มีแต่มันลอก
มันลอกรู้แล้วรู้เอาไม่เอาแค่นี้แหละ
จ้า พี่สาวชอบแบบไหนคะ
ตอนนี้ก็เราเดินไปตรง
พี่ชายชอบไหมคะพี่ ดูก่อนนะพี่ชาย ขายดีนะคะ ขายถูกๆให้นะคะพี่
ปลาหมึก อ้วน ก็ครับ ตอนนี้เดินมาสุดทาง ฝั่งนู้นเป็นฝั่งเขมรนะ อันนู้นเขาเรียกอะไรนะเกาะกงนะ เกาะกงนี่เห็นนู้นน่ะ ฝั่งเขมร ก็ บรรยากาศ บ้านคลองลึก โอเค